สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัว Bestkitchen เบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พบกับแอดมินพี่แจ๊คอีกแล้วนะ สำหรับวันนี้พี่แจ๊คก็มา preview สินค้าเช่นเคยเพราะว่าจะต้องมาพรีวิวสินค้าตลอดนะวันนี้ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับฤดูร้อนที่จะเข้ามานะฤดูร้อนที่จะเข้ามา เราจะทำอะไรได้บ้างนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องคั้นน้ำผลไม้แบบแยกกากนะก็ขายน้ำผลไม้แยกกากไปนะครับสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นแครอทนะแล้วก็ผลไม้ผักผลไม้ทุกชนิดสามารถแยกออกมาได้เลยตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่สำหรับมืออาชีพเลยนะ ขนาดก็ใหญ่มากแบบนี้เลยนะครับนะฮะถ้าทักเข้ามาบอกว่ารุ่นเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอฟ เอ สองพัน อย่างนี้ก็ได้เนาะเขาก็จะรู้ๆกันนะครับตัวนี้จะมีระบบร้อนจัดตัดไฟเองแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะมีตัวตัดไฟนะแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้นะครับนะฮะเสียงก็ไม่ดังมากนะ นะครับ ตัว ผลไม้หรือว่าผักเนี่ยจะถูกใส่เข้าไปยังช่องตรงนี้นะใส่เข้าไปยังช่องตรงนี้แล้วดันลงไปปื๊ดนะครับน้ำจะออกมาด้านนี้ส่วนกากจะออกมาด้านนี้แบบนี้นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นระบบร้อนจัดตัดไฟเองทำให้สามารถทำงานหรือว่าสามารถทำขายได้ทั้งวันเลยนะเพราะว่าเป็นตัวสำหรับมืออาชีพแล้วเออก็ไม่ต้องกลัวว่าอ๋อมันจะสกปรกมันจะเปื้อนหรือเปล่าเพราะว่าเป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วก็ รองรับการทำงานแบบใช้งานหนักได้เลยนะราคาก็ไม่แพงมาก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวพี่แจ็คจะลองแกะให้ดูว่ามันอ่ามันล้างยากไหมนะ ก็ตัวเนี้ยถอดล้างได้อยู่ละ ขั้นตอนต่อไปเราก็แค่แกะหูสองข้างด้านนี้ออกเพื่อที่จะดึงตัวนี้ออกนะตัวนี้ก็ถอดล้างได้เหมือนกันเช่นเดิมเหมือนกันแล้วก็จะมีใบมีดตรงเนี้ยใบมีดตัวเนี้ยเห็นไหมตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ขูดนะขูดเพื่อให้อ่าเนื้อออกมาแล้วเหวี่ยงน้ำให้ออกมาทางตะแกรงตรงจุดนี้ตัวนี้สามารถถอดล้างได้ง่ายๆเลย แค่นี้เองมือหมุน ออกมาล้างได้แล้วนะครับผู้หญิงก็ทำได้นะ ก็เป็นตะแกรงที่เป็นสแตนเลสทั้งชิ้นแบบนี้เหมือนกันนะก็แกะออกมาแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วก็จะเป็นอ่า อ่าสำหรับอ่าน้ำนะครับหรือว่าน้ำผลไม้ที่จะออกไปนะตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือว่าเราสามารถอ่า แบ่งได้เลยว่าเราจะเอาน้ำออกจุดไหน เห็นไหม จะซ้ายจะขวาก็ได้หมด แบบนี้นะ นะครับก็เลยง่ายต่อการถ้าเกิดว่าแม่ค้าสะดวกให้สวิตช์อยู่ด้านนี้สะดวกให้น้ำออกด้านนี้สะดวกให้กากออกด้านนี้เราก็สามารถขยับขยายได้ตามที่เราต้องการเหมือนกันนะ ก็ถอดออกมานะครับส่วนอ่าหนึ่งสองสามสี่ชิ้นเนี่ยล้างได้แต่ตรงนี้เราก็แค่เช็ดทำความสะอาด ได้เลยแบบนี้นะครับ นะวิธีประกอบก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วใบมีดหรือว่าตัวตัดตัวกรองนะ ใส่เข้าไปนะครับเนี่ยเขาจะมีล็อกของเขา พอใส่เข้าไปปุ๊บก็แค่หมุนน็อตเข้าไปนะครับให้สุด แล้วขัน ตัวนี้ก็จะมีแถมให้นะ ครับ แล้วก็เอาตัวกากเนาะ กากเราก็จะบิดได้สองทางเหมือนกันจะเอาออกทางไหนเอาน้ำออกทางนี้เอากากออกทางนี้เราก็แค่ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมแค่นั้นเองง่ายมากเลย นะไม่ยากนะครับก็เปิดเครื่อง ทำงานได้ปกติเช่นเคยนะ นะครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ออกมาช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้านะจะได้ไม่ต้องใช้ วิธีคั้นน้ำแบบเดิมๆนะก็ นำเสนอตัวนี้ไปนะครับเครื่องแยกกาก เบสเครื่องครัวนะครับสำหรับวันนี้พี่แจ๊คขอตัวไปก่อนนะครับ